มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรี๊ดลั่น รางวัลที่ 1 รับไปเต็มๆ 90 ล้านของใครมารับด่วน ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการออกรางวัลงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 รางวัลที่ 1 เลขที่ออกก็คือ 843019 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวมี 2 รางวัล เลขที่ออกก็คือ 500 และ 780 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวมี 2 รางวัล เลขที่ออกก็คือ 269 และ 187 ส่วนรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะคะ เลขที่ออกก็คือ 65 ค่ะ ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลที่ 1 15 ใบ 90 ล้าน โดยเพจ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าลอตเตอรี่คำปูนพารวย สาขาสุราษฎร์ธานี โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่ารางวัลที่ 1 แตก 90 ล้านครับ ยินดีกับลูกค้าที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ